สองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องจันเชียงตุงนะคะ
ค่ะน้องอำนวลนะคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับพินพิน รหัสพิน YouTube ของน้องอามนวลนะคะ Google Google AdSense นะคะ พี่ พี เอฟ ซี ก็ถามมาเรื่อยๆนะคะว่า น้องอามนวลได้พินหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนตอนนี้ก็ได้ได้รับพินแล้วนะคะได้รับวันนี้เองค่ะ ก็ใช้เวลารอนานเท่าไหร่นะคะ รอรอเวลานานเท่าไหร่ถึงจะได้นะคะ น้องอำนวลทำเออ เขาเออน้องอำนวลทำ โฆษณาเข้าเมื่อตอนสิบเอ็ดตุลาคมค่ะแล้วก็เขาต้องสะวันที่ยี่สิบ น้องอำนวลสะสม เหรียญได้หนึ่งร้อยเหรียญแล้วนะคะถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมเขาก็ส่งพินมาให้ค่ะ ส่งพินมาให้แล้วเราก็เรารอเวลานานเท่าไหร่นะคะก็วันนี้ก็ยี่สิบ วันนี้สามสิบพฤศจิกายนค่ะก็เป็นเวลาหนึ่งเดือน
สิบวันนะคะ
สิบวันนะคะ ใช้เวลารอนานหนึ่งเดือนสิบวันค่ะ ก็ เลยเวลามา สิบวันนะคะเขาบอกว่า จะได้พินในเวลาสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะคะแต่ว่า ของเรานี่เลยมาตั้งสิบวันก็
ก็เลย
<laughs> กังวลอยู่นะคะ ว่าจะได้ไหมอย่างนี้นะคะ น้องจันก็ถึงเออเมื่อ หนึ่งเดือนครบนะคะยังไม่ได้น้องจันก็ส่งพิน ขอพินทดแทนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พินทดแทนยังไม่ได้ค่ะแต่ว่าได้พิน ตอนแรกนะคะ เพิ่งจะมาถึงวันนี้เองค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะเราก็คอยกังวลว่า รหัสพินของน้องอำนวลจะได้ไหมอย่างนี้นะคะถ้าสี่เดือน ก็สี่เดือนถ้าไม่ได้ใส่รหัสพินนะคะเขาก็จะปิดโฆษณานะคะน้องจันก็ได้เข้าไปอ่านที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราไม่ได้ยืนยันรหัสพิน ในเวลาสี่เดือนเขาจะปิดโฆษณาเรานะคะ บางคนก็รอเป็นสองเดือน สองเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้เลยค่ะแล้วก็เราของเราก็กลัวว่าจะไม่ได้นะคะ ถ้าถ้าไม่ได้นี่คือถ้าทำใหม่ ใครๆก็จะท้อนะคะ เพราะว่า ยอดวิวก็เยอะผู้ติดตามก็เยอะแล้วโฆษณาก็เข้าแล้วอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่ได้รับรหัสพินก็มันก็จะไม่สมบูรณ์แบบเราก็ต้องเริ่มทำใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะ ไม่มีกำลังใจที่จะทำต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ได้รับแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะดีใจมากเลยนะคะ ตอนไม่ได้ก็ ใจสั่นอยู่ค่ะ กลัวว่าจะไม่ได้นะคะ ใช่ค่ะ
ตอนตอนยังไม่ได้น้องจันก็ขอพิน ขอพินทดแทนนะคะเราก็ขอไว้ถ้าถ้าเขาส่งมาอีกทีมันก็จะเป็นพินเดิมค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้พินแล้วนะคะก็สบายใจแล้วค่ะ ก็ใช้เวลารอนานนะคะทุกทุกคนที่ทำใหม่ก็ ก็คงจะกังวลเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ พินก็เลยอาจจะมาช้านิดหน่อยเพราะว่า ทางไปรษณีย์ อะไรอย่างนี้นะคะมันจะตกค้างที่ไหนสักแห่งอย่างนี้ค่ะ ก็บางคนก็รอเป็นสองเดือนก็ยังไม่ได้นะคะของน้องอามนวลก็รอหนึ่งเดือนสิบวันค่ะ ก็ได้แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ น้องๆที่ทำใหม่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะไม่ เวลา อะไร เราทำ รอนานอย่างนี้นะคะเราก็ต้องใจเย็นใจเย็นๆค่ะต้องรอนะคะ ว่า จริงๆมันก็ได้อยู่แต่ว่าเขาส่งมาอาจจะช้านิดหน่อยค่ะ เราต้องใส่ที่อยู่ทางไทยนะคะทางเมียนมาใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่า มันไม่ มันไม่มีในสถานที่ YouTube อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราต้องใส่ของไทยที่อยู่ไทยนะคะเบอร์ไทยทุกอย่างต้องเป็นของไทยนะคะต้องใช้ของญาติพี่น้อง ใช้ของญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะก็ต้องอาศัยของญาตินะคะ ค่ะตอนเริ่มตอนน้องอำนวลเริ่มทำใหม่ๆก็ยังทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างนะคะ ก็ก็ต้องสอน การพูดก็พูดไม่เป็นนะคะต้องเดินเดินเรื่องยังไงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็ พัฒนาขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะตอนทำใหม่ๆนี่น้องอำนวลจะพูดยังไม่กล้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้องต้องน้องจันต้องเป็นคนพูดก่อนนะคะต้องพูดก่อนน้องน้องอำนวลถึงจะพูดตามได้นะคะ
ใช่ค่ะตอนไปถ่ายในตลาดนี่คือน้องอำนวลอยู่ไกลจากแม่ค้ามากเลยค่ะ
<laughs> อยู่ไกลๆแล้วก็ถ่ายอย่างนี้นะคะแม่ค้าอยู่ตรงโน้นน้องอำนวลอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายในตลาดก็น้องก็ชิวๆนะคะ คือแบบ
ตอนนี้มีความกล้าแล้วใช่ไหม
ไม่เขินไม่เขินไม่อายแล้วค่ะ เมื่อตอนไม่ทำ YouTube นี่น้องอำนนท์เป็นคนขี้อายมากเลยนะคะ ถ้าไม่รู้จักน้องน้องอำนนท์ก็จะไม่พูดคุยด้วยค่ะ ก็จะยิ้มให้เฉยๆนะคะ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ไปไหนก็ไปคนเดียวได้แล้วนะคะกล้าพูดกับคนอื่นแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มา ที่เป็นเอ่อทำช่อง YouTube ใหญ่ๆเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้ก็ กล้าพูดกล้าคุยกล้าแสดงออกแล้วนะคะ ก็จะต่างจากเมื่อตอนแรก แรกๆเริ่มทำคลิปนะคะถ้าแรกๆน้องอำนวลเป็นยังไงใครอยากรู้ก็ต้องไปติดตามดูนะคะ ก็เราก็มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงเราจะพูดไม่เก่งแต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะการพูดของน้องอำนวลภาษาไทยก็ ยังไม่ค่อยชัดอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะน้องอำนวลตอนไม่ทำ YouTube นะคะ ไม่รู้ว่าดอเด็กกับชอช้างคะจะรู้ว่า
ใช่
ชอช้าง น้องอำนวลยังไม่รู้นะคะ ว่าเขาออกเสียงยังไง เพราะว่า ไม่มีใครบอกนะคะ ก็มาทำช่อง YouTube ก็เลยรู้มาค่ะ
ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ฝึกเขียนเรียนเขียนอ่านไปด้วยนะคะเพราะว่า ทำไมถึงต้องใช้ภาษาไทยนะคะ ก็ส่วนมากก็พี่ๆ เอฟ ซี ก็เป็นคนไทยกันทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่สนับสนุนคอยให้กำลังใจคอยติดตามนะคะก็มีแต่พี่ๆ เอฟ ซี ไทยนะคะเราจึงจำจำเป็นต้อง เรียนเขียนอ่านภาษาไทยให้คล่องนะคะเพื่อที่จะ มัดใจพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะ ก็จะมีทางฝั่งลาวด้วยนะคะทางเชียงตุงพม่าก็มีนะคะส่วนมากเยอะที่สุดก็จะเป็นฝั่งไทยค่ะต้องขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี จากไทยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ที่คอยให้ กำลังใจ ใช่ไหมเวลา
ใช่ค่ะ
เวลาน้องๆจะพูดอะไรผิดหรือว่าไม่ชัดพี่ๆเขาก็บอกพี่ๆ เอฟ ซี ก็จะบอกว่า สู้ๆนะพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่เป็นไรฟังเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ
พูด พูดผิดพูดถูกพูดไปเลยแบบนี้นะคะ
อ่าพูดผิดพูดใหม่ได้นะคะอย่าท้ออย่างนี้นะคะเราก็ ถ้าได้ฟังแบบนี้แล้วเราก็จะมีกำลังใจที่ดีแล้วก็ กล้าที่จะทำคลิปต่อๆไปอย่างนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยค่ะ ต้องมันต้อง เอ่อ เกี่ยวกับคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายทำข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้ก็คลิปก็อาจจะซ้ำๆกัน แต่ละคนนะคะ อาจจะซ้ำๆกัน เพราะว่าชีวิตประจำวันคนบ้านนอกก็ส่วนมากก็จะเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นมาก็ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ล้างล้างจานทำกับข้าวอะไร
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรา ไม่สามารถไปถ่ายทำข้างนอกได้อย่างนี้ค่ะก็ เออเราก็นั่งคุยกันแบบนี้ได้อยู่นะคะ มีอะไรก็คุยกัน นั่ง ถ่ายคุยกับ พี เอฟ ซี ไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาจะปิดบ้านกันปิดหมู่บ้านนะคะ ปิดหมู่บ้านกันค่ะ เราก็ จะทำได้แต่ถ่ายคลิปได้แต่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ช่อง YouTube เชียงตุงก็มีมากมายแล้วนะคะ ก็ฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกคนช่วยให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าคนที่ทำช่องใหม่หรือว่าช่องเก่านะคะ ก็คอยให้กำลังใจติดตามคลิปให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้โฆษณา เข้าออนของน้องอำนวลก็มีโฆษณาเข้าเรื่อยๆนะคะ ก็ อย่ากดข้ามโฆษณากันนะคะ ถ้ารักกันค่ะ รักกันอย่ากดข้ามโฆษณากรุณา พี่ พี เอฟ ซี ดูให้จบด้วยนะคะ ให้จบคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวให้น้องๆค่ะ แล้วก็จะได้ผ่านกฎ YouTube เร็วๆด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะน้องอำนวลก็ตอนนี้ก็อธิบายหรือบรรยายอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ น้องอำนวลก็จะ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็จะพยายามกันไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันหน้าก็คงจะเก่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนน้องอำนวลทำแรกๆกับตอนนี้นี่มันต่างกันมากเลยค่ะ น้องอำนวลก็ยังยังอยากตกใจตัวเองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ว่าแต่เอ่ออีกหน่อยตอนตอนนี้ก็น้องอำนวลก็อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าโรงโรงเรียนปิด
ใช่ค่ะโรงเรียนโรงเรียนก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ ถ้าโควิดไม่หายก็คงต้องพักพักยาวอีกปีหนึ่งค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มเป็นโควิดเยอะๆอีกแล้วนะคะ คงจะคงจะต้องอยู่บ้านอีกปีหนึ่งค่ะ เพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาก็ปิดแล้วหนึ่งปีนะคะ คงจะอยู่บ้านอีกหนึ่งปีค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เมียนมานี่เริ่มเป็นมาก็ตอนเปิดโรงเรียนใหม่ๆนะคะ เปิดโรงเรียนใหม่ๆนักเรียนก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนไม่กี่วันใช่ไหมยังไม่ได้ไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปนะคะคือ
อ๋อตานสิบเขา
ตอนสิบนี่ไปตอนเก้ากับตอนสิบนี่ ไปไปไม่กี่วันเอง
ค่ะ ตานเก้าตานสิบไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เริ่มติดโควิดกันอีกเอ่อติดโควิดกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็โรงเรียนก็สั่งปิดเลย น้องอำนนกับน้องเสา ตอนนั้นจะเปิดแล้วค่ะแต่ว่าไม่ทันเปิดนะคะเขาก็สั่งปิดโรงเรียนเลยค่ะ จนอยู่บ้านถึงทุกวันนี้นะคะจริงๆตอนนี้ก็ถ้าไปโรงเรียนก็จะใกล้ปิดเทอมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใกล้จะใกล้จะปิดเทอมแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ <laughs> อีกปีก็คงจะอยู่บ้านเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า ต้อง ยอมรับสถานการณ์นะคะ ถึงจะ ไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะพยายามอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านนะคะ ก็อ่านเรียนเขียนอ่านไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่ลืมค่ะ
ตอนนี้ฟินก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่จันมากๆเลยค่ะ ที่เปิดช่อง YouTube ให้ให้น้องอำนวล ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะถ้าใครอยากรู้ ใครอยากรู้เกี่ยวกับช่อง YouTube นะคะเพราะว่าก็มาถามน้องจันได้ค่ะ น้องจันทำทำให้น้องอำนนทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปเอ่อถ้าไม่รู้ก็ถามพี่ๆที่เขา ผ่านหยุดช่อง YouTube แล้วนะคะก็ของน้องจันก็ยังของน้องจันเพิ่งเริ่มทำยังไม่ผ่านนะคะของตัวเองยังไม่ผ่านแต่ว่าของน้องผ่านแล้วนะคะ ก็ก็ดูจากคลิปต่างๆนะคะที่เขาสอนถ้าใครไม่เข้าใจนะคะเขาในช่อง YouTube เขาก็จะมีสอนค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องพัฒนาของตัวเองค่ะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องจันด้วยนะคะเพื่อที่จะผ่าน กดเร็วๆค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าวันนั้นพี่จันไม่บังคับน้องอำนวลก็จะไม่มีวันนี้นะคะ ใครที่ทำช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube ใหม่ก็อย่าท้อกันนะคะ
ค่ะมันต้องต้องมีผิดพลาดหรือว่ามีท้อนะคะแต่ก็
สู้ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ต้อง
อย่าถอยนะคะ
ก็ต้องไม่ถอยค่ะต้องต้องสู้ต่อไปนะคะก็ต้องมันต้องมีอุปสรรคอะไร ขวางทางนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะแข่งกับตัวเองค่ะก็ถึงจะมีคนดูหรือว่าว่าไม่มีคนดูเราก็อย่าท้อนะคะก็พยายามทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครอยากรู้อะไรก็เข้ามาถามน้องจันได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย